สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มของในเกมกันค่ะ ซึ่งวันนี้ปืนเข้ามาใหม่ปืนในตู้อีโวแล้วก็มีชุดผู้หญิงสีชมพูนะคะ ที่จัดยังไม่ได้สุ่ม เดี๋ยวเข้าไปลองดูกันว่าวันนี้จะเกลือหรือเปล่านะคะ วันนี้จัดมีงบอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าเพชรมั้ง เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมแล้วกันว่าเหลือเพชรในเกมนะคะ กี่เพชรเนาะ แต่ว่าวันนี้นี่สีเหลืองนำโชคครับ มาดูกันว่าสีเหลืองจะนำโชคจริงเปล่า คือแบบเหลืองหมดเลยนะ จริง ทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งอะไรทุกอย่างนะคะ ยกเว้นอย่างเดียวนะตากับปากนะคะ ขอเป็นสีแดงกับสีดำแล้วกันเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแปลกๆนะถ้าปากเหลืองๆ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ไงทุกคนที่จัดบอกนะคะ ปืนรอบนี้นะคะ เป็นปืน Evil Dumpkin XD8 ใช่ปะ <laughs> ตามนั้นนะประมาณนี้เนาะซึ่งปืนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นธีมแบบว่าปืนฮาโลวีนนะมาทั้งหมด 4 กระบอก ค่าสถานะปืนนะสีเขียวมันจะบวกระยะ 2 อัตราการยิง 1 นะคะ magazine 1 เนาะส่วนสีม่วงเนี่ยจะเป็น magazine 2 นะคะ damage 1 ลดความเร็ว reload 1 นะคะ ส่วนสีส้มเนี่ยเป็นเจาะเกราะ 2 โอ้เจาะเกราะดีนะ ระยะ 1 นะคะ ความเร็วเคลื่อนที่-1นะคะส่วนสีแดงก็จะเป็นอัตราการยิง 2 แม่น 2 แล้วก็ลดความเร็ว reload เนาะส่วนใหญ่มันจะลดความเร็ว reload แต่เดี๋ยวไปดูก่อนคือจะไม่แน่ใจว่ามันเป็นปืนอะไรหน้าตามันคล้าย MP40 มาก น่าจะเป็น MP40 แหละแล้วก็ชุดอันนี้ทุกคนจะยังไม่ได้สุ่ม เดี๋ยวจะมาสุ่มชุดนี้ชุดนี้น่ารักมากสีชมพูแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาตัดชุดให้เหมือนกับชุดนี้แล้วล่ะน่าจะพอใส่ได้นะติดอย่างเดียวที่มีพุงนะไม่น่าจะใส่ได้เพราะอย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะปะเดี๋ยวเราไปสุ่มชุดกันก่อนดีกว่าครับก่อนอื่นเนี่ยจะว่าจะสุ่มชุดผู้หญิงก่อน เพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยชุดผู้หญิงอ่ะน่าจะใช้เพชรน้อยที่สุดนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีงบอยู่ 26,671 เพชร มาดูกันว่าชุดผู้หญิงแล้วก็ skin ปืน4 skin เนี่ยเราจะใช้เพชรหมดหรือเปล่าหรือว่าจะหมดเท่าไหร่ถ้าดวงดีมันก็หมดน้อยแหละแต่ถ้าดวงไม่ดีมันก็หมดมาก แต่ว่าเห็นว่า แต่จะเดานะไอชุดผู้หญิงอันเนี้ยจะน่าจะได้อันสุดท้ายอะจริง ถ้าไม่เชื่ออ๋อเขาให้เอาอันที่เราไม่อยากได้ออกก่อน2อันอ่ะอันนี้ไม่อยากได้ไม่อยากได้ออกไป ไม่อยากได้นะไม่อยากได้ แล้วของในตู้นี้เนี่ย หลายคนน่าจะมีแล้วแหละพวก skin กระทะนะคะ ตัวเซต Lovely Lollipop ตัวนี้เนาะเปิดเพื่อรับเซตนาคน้อย เอ๊ะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็น skin หรือว่าได้มาทั้งสัตว์เลี้ยงด้วย แล้วก็ชุดอันนี้เนาะโอเคจะเริ่มหมุนเลยละกัน9เพชรจะน่าจะได้แบบกล่องเกลือกล่องแบบกล่องโปกกล่องปืนอะไรสักอย่างนะไม่น่าจะได้ของดีเท่าไหร่อะนะก็อย่างที่คิดค่ะก็ได้ skin ปืน AK ไป แล้วก็อีกรอบที่2เนี่ยจะใช้อยู่49เพชรนะคะ มา โอเคเอาให้มันหมดไปเลยรอบที่399เพชรก็ skin ปืนอยู่ดีเดาไม่ยากค่ะเดาไม่ยากประสบการณ์สอนเรามาหมดแล้วนะคะ เห็นปะโอ้ไม่เคยเดาอะไรผิดพลาดเสร็จแล้วทีเนี้ย อันนี้งานหยาบละ199เพชรตัดว่าได้กระเป๋า กระเป๋าแน่ๆ อัน เดาถูกตอนเรียนไม่เห็นจะเดาถูกอย่างนี้เลยนะคะรอบนี้จัดว่าน่าจะได้เจ้าสัตว์เลี้ยง เดาถูกทุกอัน โอ้โหตอนเรียนให้มันได้อย่างนี้ดิ599นะคะจัดว่า น่าจะได้กระทะ เฮ้ย โอ้ข้อนี้ตอบผิดอะ599ได้ชุดนี้ซึ่งจัดก็มีแล้วนะคะ799น่าจะกระทะแหละไม่น่าจะเป็นชุดผู้หญิงหรอก สวยประสบการณ์สอนเรามาหมดนะคะว่าชุดเนี่ยเราจะได้ตอน999นะคะ เอ้ยแต่ชุดอันเนี้ยสวยนะเข็มขัดเขียนว่าโรซ่า ซอสมะเขือเทศหรอ เอ๊ะหรือเปล่าไม่ใช่ Mad Love Yes Sweet Rosa Mad Love สวยนะชุดนี้สวยค่ะทุกคนชุดนี้สวยเดี๋ยวขอเปิดแป๊บ เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ละกันนะคะส่วนนี่เลยมาได้เวลาสุ่มตู้อีโวอันนี้แหละตัวดีอันนี้แหละตัวผ่านเพชรชั้นดีเลยทุกคนแต่ว่าวันนี้เรามีตั๋วอีโวอยู่22ใบน่าจะช่วยให้เราเขาเรียกว่าหมดน้อยลงนิดหนึ่งอย่างนี้ละกันเนาะเราจะใช้ก้อนทองทั้งหมด7ก้อนบวก5ก้อนเป็น12ก้อน12ก้อนบวก3ก้อนเป็น15ก้อน15ก้อน18ก้อนวันนี้เราจะเอาก้อนทอง18ก้อนเราจะไม่นับบูปินละกันเพราะบูปินอ่ะมันเหลือทุกรอบเหลือทุกรอบจริงๆ1 2 3เปิดแบบไม่ทันตั้งตัวมันก็จะเกลือๆอย่างนี้ล่ะค่ะตัวฟรีนะ มันก็จะเกลือแบบนี้ มันก็เกลืออยู่วันเย็น คือแบบว่าไม่มีแบบก้อนทองหรือบูปินมาให้จัดดีใจสักอันสองอันเลยไม่มีเลยเจ้าค่ะไม่มีเลยเจ้าค่ะ สวย ปะ270เพชร รอบละ270เพชรทุกคนคุ้มสุดแล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่มา เฮ้ย แก ก้อนทองมาแล้ว ก้อนทองมาหนึ่งอุ้ยแล้วเราต้องใช้ก้อนทองทั้งหมด18อันในการซื้อนะคะแลก skin ปืน4อัน มาดูกัน อุ้ยสวยก้อนทองมาแล้ว <coughs> โอ้ยได้ก้อนทองกับบูปินสวยว่ะสวยเหลืออีก15ทุกคนหนทางอีกไม่ไกลเดี๋ยวก็ได้15อะ ไป มาจัดมีสูตรทุกคนสูตรให้มันหมุน2รอบแล้วเราก็กดเปิดทันทีนะคะหมุน2รอบแล้วกดเปิดทันทีได้แน่นอน1 2โอ๊ยเลยเห็นไหมมันเลยนี่ทุกคนมันอาจจะไวนิดนึงอย่างนี้ละกันถ้าสมมุติว่ามันหมุนกลับมาครบอยู่ตรงอาหารสัตว์ด้านขวามือให้เรากดทันทีเลยเว้ยกดทันทีจะคิดว่ารอบนี้สูตรนี้น่าจะทำให้เราดวงดีหมดน้อย มาดูกันเพชรเหลือหมื่นเพชรแน่นอนเชื่อปะ โอ๊ยกดไม่ทัน สูตรนี้ดวงดีบอกแล้วทุกคนมันจะมาตกอยู่ช่วงประมาณเพชรหรือว่าEXP 100เนี่ยแหละตอน7วัน ถ้าอันนี้ทำได้ โอ้ยอันนี้ทำไม่ได้นี้เลย โอ้ยอันนี้ก็ไม่ถึง โอ้ย โอ้ ตู้มาหาเกลือ รอบนี้ได้2อันเชื่อปะ อ้าวอันเดียวนี่หว่า เฮ้ยทุกคน เพชรจะหมดก่อนปะนี่ เฮ้ย คือไม่อยากจะพูดนะ GM อ่ะแจกตาล่าให้เยอะมากอ๋อฮะ สวยก้อนทองมาแล้ว5อัน อุ้ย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  โอ้โอ้ เอาวะ ไอ้กวินเอาหน่อยลูก สวยบูปินว่ะ บูปินก็ยังดีทุกคน แต่ถ้าจะดีก็ต้องก้อนทอง พูดเลยนะกว่าจะได้ก้อนทองครบ7อันเนี่ยนี่ก็ล่อไปจะหมื่นเพชรแล้วไหมอะ อ๋อฮะ อ๋อ ไม่ได้เว้ย สวยก้อนทองว่ะ ก้อนทองมาเริ่มมาทุกคนเริ่มมา6ละ เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรนี่ โอ้ ก้อนทองอุ้ยสวย เย้ก้อนทอง7อันแล้วอย่างน้อยก็ได้1 skin ปืนแล้วทุกคน แต่เราอยากได้18ไงใช่ไหมวะ18อันปะ ตายละ ถ้า18อัน8อันเพชรฉันจะพอไหมเนี่ย สวย มันมาตอนท้ายจริงๆ โอ้โห ก้อนทอง10อันกับ 13,000 เพชรที่เหลืออยู่ เอาวะเอาหน่อยจัดมินเอาหน่อย เฮ้อ โอ้ โอ้ ค่ะ น้องบ่ได้ก้อนทองเลยเจ้า น้องแค่ได้ก้อนทองเจ้า จะเอาก้อนทองไปแลกปืนเจ้า ไปบุกปินน้องมีเยอะล้ำไปละเจ้า ก้อนทองสักก้อนละเจ้า ทุกคนค่ะเดี๋ยวขอกดอีก2ทีถ้าก้อนทองไม่มาเราจะรีแต่ถ้าก้อนทองมาเราจะยังไม่รีเกม จะเอ้ยมามันไม่ให้เขารีว่ะ แสดงว่าดวงยังมีอยู่9อันแล้วทุกคนเหลืออีก9อันเหลืออีก9อันทุกคน skin โอ้ Holy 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 โอ้โห แวะทุกอัน แวะทุกอันครับแวะทุกอันอาหารสัตว์เลี้ยง EXP ตังแวะจังเลย ไม่ต้องแวะครับ โอ้1 2 3เย่10แล้วอะ10แล้วมีหวังมีหวังอีก8อัน อีก8อัน เอ้า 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 ไม่ได้ ปูปิ้นมา สวย เหมือนมันเริ่มแบบ เริ่มได้แล้วอะเหลืออีก7อันทุกคนอดทนหน่อยอีก7อันค่ะอีก7อัน สวยอะ สวยก็แย่แล้วได้ขั้น มันเกิดจาก สุดไปแล้วเกิดจัง ทุกคนมันเกลือมากเลยอะมันเกลือที่สุดเลยอะ ทำไมมัน สุ่มไปเรื่อยๆ เย้เราได้มาอีกอันแล้ว <coughs> 12 อันแล้ว เอ้ยแต่รอบนี้อ่ะยังไม่ได้ก้อนทองแบบ2อันเลยนะแบบว่าตอนนี้เรายังโชคดีตรงที่ว่าเราเคยได้แบบก้อนทองอันนึงบูปินอันนึงใช่ปะเราอ่ะยังไม่ได้แบบว่าก้อนทอง2บูปิน2อะไรเงี้ยยังไม่เคยได้ทีละ3หวังว่าวันนี้ที่สุ่มนะคะจะมีได้แบบนี้บ้างอย่างน้อยก็การันตีว่าครั้งหนึ่งฉันก็ยังเคยดวงดีในการสุ่มครั้งนี้ แบบขอคุ้มๆนะคุ้มๆไอตอนเกลือนะก็ยอมไปแล้วนะเนี่ยเกลือแบบนี้แหละ อ่ะบูปินจ้า ตัวจ้าตัว ด้วย สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงนะน้องสาว ผิวขาว มันดังแป้งมี ไว้จะจัดขับแตกทางตี โอ้โห โอ้ ย แอะเอาอ่ะ อ๋อ พี่ทำจิมิกโอ้ ยอดเลย แล้วคือแบบเขาอยากได้ก้อนทองอ่ะอยากได้ก้อนนี่ไงก้อนทองแบบเนี้ย ไปหยุดอ่ะไปหยุดที่ตรงเนี้ยตรงก้อนทองเนี่ยก้อนทองได้หรือเปล่า หยุด อ่ะ โอเค อุ้ย พอ reset ดวงแล้วมันดีขึ้นนะทุกคนออกเข้าเกมใหม่ แสดงว่าเมื่อกี้มันน่าจะ bug แหละไม่ได้ก้อนทองสักทีจริงๆต้องได้ประมาณนี้แหละแบบกดไม่กี่ทีก็ได้อย่างเงี้ย เนี่ย น้ำตาจะไหล ได้2 อัน ดีใจบอกไม่ถูก โอ้ยอีก2 ก้อนนะทุกคนเพชรเหลือแน่นอนเพชรเหลือแน่นอน เพชรเหลือแน่ๆ เพชรต้องเหลือ อีก2 ก้อนทุกคนอีก2 ก้อนเท่านั้น อีก1 ก้อน อีก1 ก้อน โอเค รอบนี้นะคะ ไม่กล้ามองแล้ว ขอปิดตาแล้วกัน ฟังแต่เสียง ฟังแค่เสียงก็รู้ เพราะเรามันแฟนพันธุ์แท้อยู่แล้ว เฮ้ย อันนี้ได้ปะ โอ้โห ได้กับพี่เลยล่ะ สีฟ้าเต็มไปหมดเลย ได้สองก้อนอีกแล้ว ได้สองก้อนอีกแล้วทุกคน แต่ว่ามันเลย <coughs> แต่ว่ามันเลยอ่ะ คือเราอยากได้แค่18ไง แต่ว่าเราได้มา19เลยอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าอันนี้จะสังเกตนะทุกคน เมื่อกี้จัดอะ กดสุ่มแบบเข้าเกมปุ๊บกดเข้าไปในตู้อีโวเลยเว้ย แล้วแบบได้ก้อนทองรัวๆ ได้ก้อนทองเยอะมาก แต่ไม่ได้เข้าตี้ด้วย ก่อนหน้านี้ที่มันดูเกลือๆน่าจะเป็นเพราะว่าจัดเข้าตี้อ่ะ จัดว่านะถ้าไม่เข้าตี้น่าจะดวงดีอ่ะจริง พอเข้าตี้ปุ๊บแล้วมันดวงไม่ดี เกี่ยวปะจัดว่าน่าจะเกี่ยว พอไม่เข้าตี้ปุ๊บแล้วแบบอะไรอะไรมันก็ดีขึ้น ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ต้องมีคนลองแล้วแหละ พวกแกที่แบบจะไปสุ่มปืนอันนี้นะก็ลองดู แต่จะขอแลกก่อน อันแรกนะคะ จะแลกปืนอ่านว่าอะไรไม่รู้ Fiery ปะ Fiery Pumpkin นะคะ Pumpkin มันแปลว่าอะไรนะ ฟักทอง เออ Pumpkin แปลว่าฟักทองใช้ทันทีแบบแล้วก็แลกสีเหลืองจะชอบสีเหลืองค่ะจะก็จะแลกมาไว้แต่ว่าค่าสถานะของสีเหลืองอันนี้มันจะบวกเจาะเกราะนะ อันนี้เจาะเกราะก็น่าจะดีเห็นว่าถ้าเกิดใส่เกราะเนี่ยเกราะ3เกราะ4อะไรเงี้ยคือแบบโดน damage เยอะมาก แต่ถ้ายิงคนไม่ใส่เกราะก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะเพราะเขาไม่มีเกราะให้เราเจาะนะคะ สีเขียวค่ะ แล้วก็สีม่วงนะคะ เย้ จัดแลกครบทุกอันแล้วทุกคนดีใจมาก ดีใจมากๆจริงๆ แล้วก็ใบบูปิ้นเราอ่ะเหลือตั้ง8ใบทุกคน ตั้ง8ใบเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าก็เจ็บเหมือนกันกับปืน4กระบอกนี้นะ แต่ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ เพราะค่าสถานะแต่ละปืนก็จะได้มาปรับใช้ตามสถานการณ์อีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองเอาไปใช้จริงก่อน ถ้าใครที่อยากดูรีวิวปืนแต่ละกระบอกเดี๋ยวก็รอคลิปละกันนะคะ แต่ช่วงนี้ของสุ่มมาเยอะมาก เดี๋ยวขอสุ่มให้ครบทุกอย่างก่อน แล้วเดี๋ยวรีวิวปืนจะตามมาทีหลังค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเราว่าไปสอย skin ปืนตัวไหนมานะ ชอบ skin ปืนอันไหน ลองคอมเมนต์กันดูค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย